นะเก็บมะนาวไปดองน้ำผึ้งค่ะมะนาวสวนเราเองค่ะ รับรองได้ไม่มีสารเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำมะนาวดองน้ำผึ้งค่ะมะนาวดองน้ำผึ้งนั้นจะไม่เหมือนมะกรูดดองน้ำผึ้งนะคะ มะกรูดดองน้ำผึ้งเขาจะไม่ล้างเกลือค่ะเพื่อน เขาจะล้างน้ำสะอาด แห้งแล้วก็หั่นลงน้ำผึ้งเลย นะคะแต่มะนาวนะคะเอาไปลูบถูกับเกลือให้ต่อมเขาแตก แล้วก็ล้างน้ำนะคะแล้วผึ่งแห้งแล้วจึงจะนำมาหั่น แบบนี้เลยนะคะเกลือค่ะที่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ นะคะเพราะเราต้องการให้ต่อมเขาแตก นะคะเอาเกลือโรยแบบนี้เลยค่ะ นะเกลือเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะแต่ละ เพื่อนก็คลึงแบบนี้เลยค่ะคลึงจนน้ำเขียวๆเขาออกนะคะ คลึงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนพยายามเลือกมะนาวนะคะ ที่เขาแก่ๆแต่ว่าเปลือกยังเขียวนะคะ ได้สดๆมา ยิ่งดีค่ะ สรรพคุณของมะนาวเขาเยอะแยะมากมายสรรพคุณทางยา แต่เราจะไม่พูดถึงให้เพื่อนหาดูนะคะสรรพคุณใน Google ก็ได้นะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการใช้นะคะ จะไม่ค่อยพูดถึงในเรื่องของสรรพคุณ นะคะเพราะเพื่อนฟังแล้วอาจจะผิดหรือเวอร์ก็ได้นะคะ แต่หลายท่านอาจจะนะคะที่ก็พูดถึงกันบ่อยๆมะนาวดองน้ำผึ้ง แต่ใช้สดๆดองใช้สดๆทานก็ได้นะ แต่สดๆนั้นนะคะ เปลือกจะได้น้อยนะคะ พอเพื่อนได้แบบนี้แล้วนะคะ ผิวออก เขียวๆแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนก็นำไปล้างน้ำค่ะผึ่งให้แห้งล้างน้ำก่อนเลยนะคะเพื่อนเราได้ทำการล้างเกลือ นะคะล้างน้ำแล้วก็ผึ่งแห้งแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นใส่ขวดโหลนี้เลยนะคะเพราะขวดโหลนี้เราได้ ต้มน้ำลวกฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะ หั่นเป็นแว่นเหมือนกับหั่นมะกรูดนะเพื่อน แว่นไม่ต้องบางมากนะคะ เพราะเวลาเราตักออกมาใช้เราจะตักทีละแว่นสองแว่นนะคะ เพื่อนแค่เม็ดออกด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ขวดโหลเลยค่ะ นะคะ ทำแบบนี้จนเต็มขวดนะคะแล้วค่อยเติมน้ำผึ้ง เพื่อนคะพอเราหั่นได้เต็มแบบนี้แล้วนะคะเราก็เทน้ำผึ้งใส่เลยนะคะ ต้องให้น้ำผึ้งนี้ท่วมมะนาวนะคะ ฉะนั้นมะนาวเนี่ยเราจะทำไม่เต็มขวดค่ะ นะคะ เราจะทำไม่เต็มขวด เพราะถ้าเต็มขวดแล้วเนี่ยพอเดี๋ยวน้ำผึ้งกับ มะนาวเขาทำปฏิกิริยานะคะ เดี๋ยวอาจจะล้นขึ้นมานะคะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้เขาด้วย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนก็ปิดฝา ไม่ต้องล็อกสนิทก็ได้ค่ะ 1 คืนนะเพื่อนนะ หรือ 48 ชั่วโมงนะคะ เรามาทานได้เลย น้ำผึ้งมะนาวของเรานะคะ ที่เราได้ดอง นะคะ น้ำผึ้งมะนาวไว้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เขาก็ผ่านมาแล้วนะคะ สัปดาห์กว่าๆแล้วเพื่อน นะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ สีก็สวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะทำให้เพื่อนดูแบบทานอุ่นๆ หรือจะทานกับโซดาเย็นๆนะคะ เวลาตักเนี่ยนะคะ เน้นเลยนะคะว่าช้อนต้องสะอาด นะคะ แห้งหรือลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัก ไม่งั้นแล้วน้ำผึ้งของเราจะเสียนะคะ ถ้าทานกับน้ำอุ่นนะคะ ตักมาสัก 3-4 ช้อน นะคะ หรือคนชอบหวานก็เพิ่มได้ ถ้าทานเย็นๆนะคะ กับ โซดานะคะ ก็เพิ่มความหวานนิดนึง เพื่อนอาจจะกดๆให้ น้ำมะนาวเขาแตกออกมานิดนึงนะคะ แต่ปกติเขาก็หมดแล้วล่ะค่ะ แต่เรากดๆนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อแค่สุขภาพนะคะ น้ำต้มสุกนะคะ อุ่นๆนะคะ ไม่ใช่ร้อนจัดนะคะ ใส่เลยค่ะ นะคะ แบบนี้ก็โอเคแล้ว อุ่นๆเพื่อสุขภาพนะคะ ชุ่มคอนะคะ มะกรูดกับมะนาวไม่ต่างกันนะคะ เพียงแต่ใครมีมะนาวก็ใช้มะนาว ใครมีมะกรูดก็ใช้มะกรูดนะคะ ความหอมมะกรูดจะมากกว่าหน่อยสำหรับประเภทชอบนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ เพื่อน นะคะ ทานกับน้ำแข็งโซดา แบบนี้จะสดชื่นมากค่ะ นะคะ เติมโซดา นะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อน
วิธีการทาน มะนาวน้ำผึ้งเราสามารถทานได้ทั้งร้อนและเย็น
อุ่นๆนะคะ แก้เจ็บคอได้ดีมากนะคะทำให้คอชุ่ม นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนๆนะคะทำแบบน้ำแข็งโซดาก็ยิ่งอร่อยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนชมคลิปนี้แล้วลองทำทานมีประโยชน์แล้วก็ อร่อยค่ะเพื่อน เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่พบกับน้ำผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ